ชนาธิปจะได้คัมแบ็คเจลีกหรือไม่เดี๋ยวรู้กัน ฟรอนตาเล่ปะทะเซเรโซเดือดโอนิกิแอบเซอร์ไพรส์มีอะไรรอติดตาม ขณะที่ญี่ปุ่นชี้ไทยลีกเน้นบอลโยนเกินไปต้องปรับหน่อย สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยคลิปนี้จัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของพี่เจชนาธิปและฟรอนตาเล่กันแต่ช่วงแรกขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีอย่างเกรเน่กราโนล่าบาพัทที่ต้องบอกว่าอร่อยมากขึ้นมีประโยชน์มากขึ้นมีโปรตีนเพิ่มห้ากรัมเพียงแค่เจ็ดสิบแคลเท่านั้นมีสองรสชาติได้เลือกทานนะครับรสคุกกี้ช็อกโกแลตชิพและรสคุกกี้แอนด์ครีมในราคาเพียงแค่สิบสองบาทซื้อกันได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาคลิปนี้ไม่รอช้าเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับ ในคลิปนี้นะครับมาจัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของพี่เจชนาธิปสงกสินและทีมคาวาซากิฟรอนตาเล่กันหน่อยมีมาฝากกันเพราะว่าในสุดสัปดาห์นี้เนี่ยคาวาซากิฟรอนตาเล่นะครับจะมีคิวเปิดโทโดโรกิสเตเดียมรับการมาเยือนของเซเรโซโอซาก้าอีกหนึ่งทีมยักษ์ใหญ่ของฟุตบอลเจลีกในวันเสาร์ที่สิบแปดมีนาคมนี้นะครับเวลาบ่ายสองโมงเย็นตามเวลาประเทศไทยซึ่งเกมนี้น่าเสียดายนะครับที่ไม่มีถ่ายทอดสดมายังประเทศไทยนะครับเพราะว่าทางสยามสปอร์ตกับทางเจลีกเนี่ยเรื่องของการ ขยายสัญญาการถ่ายทอดสดเนี่ยยังไม่เสร็จสิ้นยังไม่สมบูรณ์นะครับทำให้ในช่วงเดือนมีนาคมเนี่ยจะยังไม่มีการถ่ายทอดสดฟุตบอลเจลีกไปลุ้นอีกทีในช่วงเดือนเมษายนละกันนะครับมาพูดถึงเกมนี้กันหน่อยหลังจากที่คลิปที่แล้วพูดถึงกันไปค่อนข้างพอสมควรแต่คลิปนี้มีอะไรที่น่าสนใจมาฝากแฟนๆ channel ต้องซุยกันนะครับเกมนี้เนี่ยที่ฟรอนตาเล่เจอกับเซเรโซโอซาก้าอย่างที่ทราบว่าเกมนี้เนี่ย โอนิกิและฟรอนตาเล่จะพลาดไม่ได้อีกแล้วนะครับเพราะว่าเปิดฤดูกาลมาในเจลีกสี่เกมเนี่ยพวกเขาฟอร์มไม่ดีจริงๆนะครับชนะคาชิมะแอตเลอร์แพ้มารินอสแพ้นิงาตะแล้วก็เสมอโชนันเบลมาเล่รั้งอยู่อันดับที่สิบสี่ของตารางเลย การเจอกับเซเรโซโอซาก้าเนี่ยโอนิกิ ไม่มีทางเลือกอื่นต้องเก็บสามแต้มหากหวังที่จะลุ้นหัวตารางหรือลุ้นแชมป์นะครับคือถ้าเกิดยังไม่ได้สามแต้มเนี่ยบอกเลยว่าเหนื่อยและที่สำคัญคืออย่างที่บอกว่า ช่วงหลังฟอนตาเล่เนี่ยโดนคู่ต่อสู้จับทางได้ในเรื่องของระบบและวิธีการเล่นต่างๆนะครับกลายเป็นทีมที่โอ้เจอคู่ต่อสู้ทีมไหนก็ไม่ค่อยกลัวพร้อมกับรู้วิธีการรับมือฟอนตาเล่แล้วนะครับบอลขึ้นมาซินโยขึ้นเอียนากะเคาะไปเคาะมาอยู่ตรงกลางการเข้าทำช้ากว่าเมื่อก่อนมากซึ่งปัญหานี้โทรุโอนิกิรู้นะครับว่ามันเกิดขึ้น และแน่นอนในเกมเจอกับเซเรโซโอซาก้าเนี่ยผมบอกเลยว่า จะมีการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจในเรื่องของวิธีการเล่นของคาวาซากิฟรอนตาเล่ให้จับตาดูให้ดีๆนะครับนักเตะที่ฟอร์มการเล่นช่วงหลัง drop ลงไปอย่างน่าใจหายเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะโดน drop เหมือนกันและเตรียมจะให้โอกาสนักเตะที่มีความกระหายลงเล่นในเกมเจอเซเรโซโอซาก้ารอติดตามเลยเป็นข้อมูลที่มาฝากกันส่วนในรายของพี่เจชนาธิปสงกระสินคุณผู้ชมจับตาให้ดีในเกมนี้เชื่อว่าพี่เจชนาธิปจะกลับมาอยู่ใน squad ทีมที่จะเล่นกับเซเรโซโอซาก้า ลงแบบไหนหรือลงหรือยังไงรอดูแล้วกันแต่ที่แน่พี่เจชนาธิปจะ คัมแบ็คอยู่ใน squad ทีมแน่นอนรอติดตามวันพรุ่งนี้เลยและให้ดูวิธีการเล่นของฟอนตาเล่ครับในเกมเจอกับเซเรโซจะมีความแปลกใหม่มากขึ้นเพราะโอนิกิอย่างที่บอกว่าเขารู้ว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเขาโดนคู่ต่อสู้จับทางได้ เขาพยายามแก้ไขและเหมือนว่าเขาจะใช้วิธีใหม่ๆในเกมเจอเซเรโซโอซาก้าเพราะว่าคุณภาพนักเตะฟอนตาเล่เนี่ยมีอยู่แล้วอยู่ที่ว่าโอนิกิ จะเลือกใช้แบบไหนใช้พวกเขาเป็นหุ่นยนต์หรือใช้พวกเขามีอิสระในการเล่นและโชว์ฟอร์มของตัวเองออกมาให้ดีที่สุดเกมเจอเซเรโซโอซาก้ารอดูมีการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างผมพูดได้แค่นี้รอติดตามให้ดีนะครับส่วนการเจอกับเซเรโซโอซาก้าเนี่ย แน่นอนครับนักเตะตัวหลักที่กลับมาได้ในเกมนี้คือยูโคบายาชิกองหน้าแล้วก็มีอย่างโนบริซาโตะก็กลับมาได้นะครับแล้วก็บรรดานักเตะที่เฝ้ารอโอกาสอย่างพวกพีเจชนาธิปสงกระสินแล้วก็นักเตะอีกหลายๆคนเตรียมที่จะได้รับโอกาสอ่ะรอติดตามแล้วกันรอดูพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวผมว่าน่าจะมาไลฟ์สดพาให้คุณผู้ชมได้ฟังกันเหมือนตอนที่ ที่ลูวานครับแล้วกันอ่ะส่งกำลังใจให้กับพี่เจชนาธิปสงกระสินคือถ้าเกมเนี้ยเขาได้รับโอกาสแล้วลงไปเล่นสามารถสร้างความแตกต่างสร้างความเปลี่ยนแปลงทำให้เกมรุกของฟอนตาเล่ดูดีขึ้นเนี่ยโอกาสที่เขาจะกลับมาเป็น squad หลักก็ได้ยาวๆเหมือนกันติดตามพรุ่งนี้ให้ดีบอกเลยว่าเซอร์ไพรส์แฟนบอลแน่นอนรอดูนะครับย้ำอีกครั้งฟอนเตเล่เจอเซเรโซโอซาก้าบ่ายสองโมงเย็นพรุ่งนี้ติดตามกันเสียดายอย่างเดียวไม่มีถ่ายทอดสดพูดได้แค่นี้ไปลุ้นกันวันพรุ่งนี้แล้วกันว่าพี่เจชนาธิปจะ อยู่ในบทบาทไหนในทีมคาวาซากิฟอนตาเล่รอดูพรุ่งนี้นะครับอ่ะแล้วก็จากนั้นเนี่ยนอกจากเรื่องราวของพี่เจชนาธิปแล้วเนี่ยก็มีเรื่องราวของนักเตะเจลีกที่มาค้าแข้งในไทยลีกได้ออกมาเปิดใจกับสื่อญี่ปุ่นเกี่ยวกับเกี่ยวกับการมาเล่นฟุตบอลไทยลีกนะครับคนนั้นก็คือยูสุเกะมารุฮาชินะครับนี่คือแบ็กซ้ายระดับท็อปของเซเรโซโอซาก้าแต่ช่วงที่ผ่านมาเขาเจ็บ ทำให้เขาเนี่ย หลุดจากทีมไปแล้วก็ย้ายมาอยู่กับ บี จี ปทุม แต่ผลงานในการเล่นไทยลีกของยูสุเกะมารุฮาชิก็ยังยังไม่ได้แบบจะยกระดับ บี จี ได้ขนาดนั้น และบวกกับ บี จี อยู่ในช่วงที่ฟอร์มตกด้วยนะครับ ล่าสุดมารุฮาชิเนี่ยได้ออกมาเปิดใจถึงการมาค้าแข้งในเมืองไทย แล้วก็พูดถึงประเด็นว่าไทยลีกเนี่ยแตกต่างจากเจลีกยังไงนะครับ โดยมารุฮาชิบอกว่าในแต่ละทีมของฟุตบอลไทยลีกเนี่ยจะมีกองหน้าต่างชาติที่แข็งแกร่ง สไตล์การเล่นจะเป็นการเปิดบอลทีเดียวมากกว่าต่อบอลมากจังหวะ และมันขึ้นอยู่กับสภาพสนามด้วย เพราะสนามที่สภาพไม่ดีอยู่ มันก็เล่นจังหวะเคาะบอลยาก ทำให้คิดว่าไทยลีกจำเป็นต้องเล่นด้วยวิธีนั้นซะส่วนใหญ่ อ่า มารุฮาชิบอกว่า แต่ก็บอกว่านักเตะไทยอ่ะทักษะดีแล้วก็ต่อบอลได้ แต่เพียงแค่ว่าพื้นสนามอ่ะมันทำให้การต่อบอลยากก็เลยต้องโยนให้กองหน้าต่างชาตินะครับ อันนี้ในมุมมองของมารุฮาชินะครับ นอกจากนี้เขาบอกว่าการมาค้าแข้งในเมืองไทยเนี่ยมันคือการตัดสินใจครั้งสำคัญ และเขาก็ดีใจที่ย้ายมา ทุกวันมีความแปลกใหม่และความสนุก การย้ายมาเล่นในไทยมอบประสบการณ์ใหม่ให้แก่ตัวเขาเองมาก ตอนนี้หัวเข่าก็หายเจ็บแล้ว และก็อยากช่วย บี จี ได้มากกว่านี้นะครับ ส่วนมารุฮาชิเนี่ยยังบอกว่าโอ้โหวัฒนธรรมที่ไทยกับญี่ปุ่นเนี่ยแตกต่างกันเยอะ ไทยรถติดหนักมาก การขับรถจึงน่ากลัวมากในตอนแรก โดยเฉพาะตอนที่มอเตอร์ไซค์แซงซ้ายแซงขวาขึ้นมา แต่ตอนนี้เริ่มชินแล้ว แล้วก็มีความสุขในการมาค้าแข้งไทยลีกนะครับ แล้วหวังว่าจะพาทีม บี จี กลับมามีผลงานที่ดีให้ได้ อันนี้ในมุมมองของนักเตะเจลีกนี่เล่นเจลีกโหหลายเกมมากเป็นร้อยเกมนะครับ มารุฮาชิ แต่เพียงแค่บอกว่าช่วงหลังอายุเยอะขึ้นแล้วก็เจ็บหนักมาทำให้เลยมาหาความท้าทายใหม่ในในไทยลีกกับ บี จี นะครับ อ่ะ ก็รอดูนะ แต่อย่างที่เข้าใจได้นะ จะให้ทีมไทยลีกไปต่อบอลแบบทุกสนามเนี่ย อย่างที่บอกว่าพื้นสนามเราอย่างไปสนามเชียงใหม่ สนามลำปางเนี่ย มันก็ต่อไม่ได้แล้ว เพราะว่าสนามมันแบบ ขรุขระเล่นบอลต่อบอลเนี่ยจับบอลลั่นหมดนะครับ เออ เดี๋ยวก็หวังว่าไทยเราจะพัฒนาให้ดีนะ เพราะว่าสนามที่ญี่ปุ่นเนี่ยมันเนียนทุกสนามจริงๆครับ เพราะว่าเขาจะใช้สไตล์การต่อบอลนะ ขอบคุณข้อมูลจากคิดไซโค้งนะครับ ที่เขาไปแปลบทความมาจาก Soccer King นะ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ คลิปนี้ประมาณนี้ใน Channel ต้องซุยนะครับ ฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe กับ Channel ต้องซุยกันด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องพนวัฒน์รวมไปถึงนะครับ ขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ อย่างเกรเน่กราโนล่าบาพัทนะครับ ที่ต้องบอกว่าอร่อยมากขึ้น มีประโยชน์มากขึ้น มีโปรตีนเพิ่ม ห้ากรัมเพียงแค่ เจ็ดสิบ แคลเท่านั้น มี สอง รสชาติให้เลือกทานนะครับ รสคุกกี้ช็อกโกแลตชิพ และรสคุกกี้แอนด์ครีม ในราคาเพียงแค่ สิบสอง บาท ซื้อกันได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขา คลิปนี้ไปก่อนครับ เจอใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ